อ่ะโอเคครับผมขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมที่น่ารักทุกคนทุกท่านกันด้วยนะครับ วันนี้นะครับอยู่กับช่อง Fanta TH อยู่กันในเกมนะครับผม Zone four Extreme เหมือนเดิมนะครับผมโอเค วันนี้เราก็จะมารีวิวเซ็ตพ่นยุงนะครับผมหรือว่าเซ็ต อ่าอ่านว่าอะไรอะ ก็ถือว่า เพิ่งเข้าวันนี้เลยนะวันใหม่นะเพิ่ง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 ได้เลยนะ ก็ เป็นเวลาประมาณสองชั่วโมงกว่าจะได้ครบนะเซตนี้ ก็ status ก็ตามนี้เลยครับผมหน้า ตัดโคตรดีหน้านะผมที่ใครจะเอาสามส่วนนะสายถึกนะผมแนะนำนะครับผมหน้านะผมแล้วก็ เสื้อนะผมหรือจะเอาเป็นกางเกงก็ได้นะผมมีมี def แล้วก็มีแต่เลือดจะหายไปนะ ถ้าเทียบกับผสมผสมใหม่เนาะกางเกงมันจะได้เลือดจะหายไป หรือจะใส่เป็นหน้าเสื้อหมวกก็ได้หมวกจะเลือดเลือดเท่าเดิมนะแล้วก็ เอช พี เพิ่มขึ้นได้คีมากกว่าเดิมนะ ประมาณนี้เซต status ประมาณนี้เลยนะครับผมก็ อยู่ที่พันเก้าสองพันสามแล้วกันพันเก้าพันเจ็ด คิก็ได้มาประมาณ หนึ่งจุดห้า เอ พี เพิ่มมาอีกแล้วพี่ได้เยอะไหมพี เซตนี้ เอ พี เยอะนะเนี่ย พันห้าพันหกพันเจ็ดพันแปดสองพันหนึ่ง ถือว่าก็ไม่เยอะมันปกตินะประมาณปกตินะโอเคเราจะไปรีวิวกันเลยนะครับทุกคน Let's go พ่นยุงของเราจะโหดขนาดอ้าว เหี้ยบัตรไม่มีเฉย เย็ดเคเดี๋ยวไปเอาบัตรสักครู่ครับทุกคนใจเย็นๆเด้อ ผมก็จะรีวิวเหมือนเดิมนะทุกคนก็คือลงดันนะผมลงไปตีป้อมแล้วก็ไป พี วี พี นะว่ามันจะเป็นยังไงนะผมเหมือนเดิมเลยเรา มาดูครับผมมาถึงเรา E เลยนะ โอ้ยควักปืนออกมาแล้วบึบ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 ไม่สายด้วยครับปืนโคตรช้าเลยกว่าจะเก็บปืนได้ ที่อะไรเนี่ย เพชรพ่นยุงนะครับผมใครที่อยากได้ก็ดูคลิปนี้แล้วจะรู้ว่ามันโหดหรือตึงขนาดไหนนะ เราก็ถ้ายังไม่อยากเปิดอีแล้วก็จับขากระแทกหัวเอาบุไม่ตายด้วย damage ไม่ถึง กูจะบ้า เฮ้ย damage ไม่ถึงเฉยเลย เราดูควักปืนออกมาแล้วมันพ่นเลยนะทุกคน อ่าปืน bug ปืน bug ปืน bug บู เฮียโคตรเท่เลยว่ะ <laughs> ควักปืนมาแล้วยิงนะทุกคนแม่งแต่มันช้าหน่อยวะเขาน่าจะเห็นหลบได้ว่ะ ผมว่าไม่น่า work ใน พี วี พี ว่ะอย่างนี้ ไม่น่า work ใน พี วี พี นะทุกคนนะ ดูนะ ควักปืนมากว่าเขาก็เห็นแล้วอะมันไกลไหมดูดูกันว่ามันไกลไหม ไงผม E เลยแล้วกันกดแล้วกันนะ บูด โอ้โหว่าจะโอ้โหแล้ว โอ้โห ข้างหลังไม่ถึงด้วยแย่แล้ว เดี๋ยวมาดูระยะต่อไปครับด่านต่อไปว่าดูมันใกล้หรือไม่ใกล้นะมันก็จะรู้แล้วว่าใกล้หรือไม่ใกล้นะ ผมผมว่าน่าจะน่าจะไกลอยู่มั้งว่า เฉียงเลย บู เฮ้ยกว้างไหมกว้างไหมทุกคนดูอ่ะความไกลนะเดี๋ยวตรงนี้แล้วกัน เฮ้ยไกลอยู่นะถือว่าไกลอยู่แล้วกันอ่ะความไกลถือว่าผมให้เจ็ดแล้วกันมันยังไกลไม่เท่าโอเวอร์โหลดไงให้เจ็ดพอนะ อืม แต่ความช้านี่คือ โคตรช้ายิ่งกว่าซามูไรพอๆกับซามูไรเลยมั้งเนี่ยกว่าควักปืนมาได้เนี่ย โอ้โห กว่าเก็บก็ช้านะเหมือนซามูไรเลยอะ สไตล์เดียวกับซามูไรเลยผมว่านะ การเก็บปืนการอะไรของเขาเนี่ย ช้าช้าอยู่นะครับช้า ความกว้างนี่ตรงกลางเลย เฮ้ยกว้างอยู่เนี่ยทำไปเล่นไปมันกว้างแต่มันช้าว่ะ เนี่ยช้าแบบช้าปกติเลยช้าผิดปกติเลย ประมาณช้ามากช้ามาก พอๆซามูไรผมว่านะระยะนะ ถึงปะวะ แต่ซามูไรมันหมดนะเมื่อกี้เนี่ย อืมคอยอีแล้วกันเก็บมานาก่อนเปลืองมานาเขายิ้มเข้ามา โหควักปืนออกมาโคตรช้าเอาปืนบักปืนบักปืนบักเฮ้ยเฮ้ย โอ้โห โอ้โห เชี่ยกว่าจะเก็บปืนได้กว่าจะอะไรได้โอ้โห หงุดหงิดว่ะเล่น ก็ใครที่ดูก็ดูเอานะว่าดีไม่ดีนะผมก็ถือว่า ไม่ใช่แนวผมแล้วกัน โอ้ผมใส่ลิงอยู่ไงลิงมันฟาร์มเร็วกว่านี้แต่อันนี้ก็ได้ ถือว่าสามส่วนมันมันมันสำคัญนะสามส่วนมันได้คีสิบสองเลยนะแล้วก็ได้ดิฟมา ได้ดิฟมาประมาณร้อยอ่ะ ร้อยอะไรร้อยร้อยเออร้อยร้อยอะดิฟดิฟออดิฟ สายศึกน่าจะน่าจะชอบนะสามส่วนเนี้ยสายศึกน่าจะน่าน่าจะสำคัญสำหรับเขามาก แต่ถ้าแบบสายฟาร์มผมไม่แนะนำแล้วกันนะเซตนี้เนาะระยะไกลก็ประมาณพอซามูไรความช้าก็พอๆกันเลย ซามูไรเก็บดาบแต่อันนี้เก็บปืนอ่ะ ซามูไรเก็บดาบแต่อันนี้เก็บปืนนะครับทุกคน โอ้โห กูจะอีบอสได้ตอนไหนวะเนี่ยอีแม่งเลยบอสบอสก็บอสเถอะบอสก็บอสเถอะบอสก็บอสเถอะ อุ้ยตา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 ย โอ้โหบอสบอส โอ้โห บอสตายซะ โอ้โหตายครับผมบอสก็ตายอ่ะจังหวะเนี้ย โคตรโหดนะครับผม <laughs> เฮ้ยถือว่า แย่ไหมก็แล้วแต่แล้วแต่ทุกคนจะตัดสินใจนะผมบอกไม่ได้กันนะบางคนมันชอบเหมือนกันอาจจะชอบเซตนี้กันแต่มันเท่ ดู ความเท่ของเขาก็เท่ โอเคครับผมเดี๋ยวขออนุญาตตัดภาพไปตอนโจ๊กกันแล้วกันนะทุกคนนะ let's go อ่ะโอเคโจ๊กแล้วทุกคนมามาดูกันว่าโจ๊กมันจะอีตายไหมทีเดียวผมอีเลยกดอีเลยนะ แล้วกดอีนะไม่รู้ถึงไม่ถึงกดแม่งเลยนะกว่าจะควักปืนออกมาแม่งนาน กดย้ำอะไรอย่างเงี้ยเลยนะ กว่าจะควักปืนออกมามันนานมากไงไม่ชอบมันนานเกิน ไม่ใช่แม่งทันปะเนี่ย โอ้ยโจ๊กตายอยู่นะเฮ้ย ทำไปเล่นไปนะ ฮ่า ถ้าลงยกน่าจะไวครับผม ระยะทางใกล้ได้อยู่ โอเคครับผมเดี๋ยวขออนุญาตตัดภาพไปตอนตีเสาเลยว่ามันอีเสาเข้าไหมนะเซตนี้นะถ้ามันอีเสาเข้านะมันแรงหรือเปล่าแล้วผมหรือว่ามันเข้าหรือไม่เข้าก็เดี๋ยวเรามาดูกันเลยว่า มันจะเข้าหรือเปล่านะครับทุกคนแค่นั้นแหละเดี๋ยวเราไปเซิร์ฟเซิร์ฟเจ็ดแล้วกันคนจะได้ไม่ต้องเข้ามานะ มาทุกคนมาดูกันว่ามันจะอีเสาเข้าไหมนะผมขออนุญาตตัดภาพไปตอน เสาแตกกันแล้วกันนะทุกคนนะแล้วก็ เอส พี สักหมื่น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 เก้าพันแล้วกันเนาะสามที อ่าทุกคนมาเอาหกพันพอแล้วกันนะทุกคนมาเดี๋ยวเรามาดูกันว่าอีเข้าไหมเอาระยะใกล้ๆกันแล้วกันนะ จ่อๆเลยนะทุกคนนะ โอ้โหเจ็ดหมื่นว่ะเข้าอยู่นะเข้าเข้าเข้าแค่ damage เดียวอ่ะ เจ็ดหมื่นนะเอาเราตรงนี้นะ เข้าครับ
เคลียร์
เจ็ดหมื่นเท่ากันครับระยะเส้นตรงนี้กับเส้นนี้ก็เข้านะเดี๋ยวเราดูระยะไกลๆกันผม ตัดภาพไปตอน mana หก เค เหมือนเดิมนะทุกคนนะเดี๋ยวเราเช็ค อ่ะโอเคครับทุกคนมาต่อครับผม mana จะ หก เค แล้วเดี๋ยวเรามาดูกันว่าอีเข้าไหมนะเมื่อกี้เราระยะหนึ่งสองเข้านะ ต่อไประยะนี้นะครับขอระยะนี้กัน อ่ะเส้นนี้ก่อนแล้วกัน ถึงนะทุกคนถึงนะเจ็ดหมื่นเท่ากันนะ ต่อไปเส้นนี้ครับ เส้นที่สี่เมื่อกี้เราเป็นหนึ่งเส้นนี้สองนะแล้วก็มาเส้นนี้สามเส้นนี้สี่นะ ถึงครับทุกคนถึงนะเส้นสี่ก็ถึงนะ โอเคเดี๋ยวขออนุญาตตัดภาพไปตอนอีก หก เค เหมือนเดิมมานาเส้นนี้กับเส้นนี้กันเนาะ อ่ะโอเคครับทุกคนครบ หก เค แล้วเดี๋ยวเราขออนุญาตสุดท้ายแล้วทุกคนอันนี้สุดท้ายแล้วน่าจะไม่มีระยะไกลกว่านี้ละ เส้นไหนนะตรงนี้ใช่ไหม
ซีมานี่นะ
ถึงว่ะเส้นนี้ก็ถึงว่ะ ถึงนะทุกคนเฮ้ย เส้นนี้ก็ถึงเหรอ ถึงเส้นนี้เลยนะโคตรไกลเลยนะเนี่ย อ่าต่อไปผมจะลองเส้นนี้นะถึงไหมนะโอเคนะ ตัดภาพเหมือนเดิมไอ้เหี้ยวันนี้ตัดยังยาวๆ อ่ะโอเคทุกคนไปเดี๋ยวเราไปดูกันสุดท้ายแล้วนี่สุดท้ายแท้ท้ายสุดจริงๆมาดูกันว่ามันจะไกลขนาดไหนวะเมื่อกี้ตรงนี้ไปแล้วนะเส้นนี้ไปแล้วนะขอเส้นนี้แล้วกัน ไม่ถึงนะทุกคนไม่ได้ละเห็นไหมได้แค่เส้นนี้นะ เส้นนี้น่าจะโดนอยู่ครับ เห็นปะ โอเคประมาณนี้นะกันในการอ่า เล่นเซตพ่นยุงนะอีเสาเข้านะครับผมเจ็ดหมื่นนะอันนี้คือ damage ผมแค่พันเก้าเองนะ ประมาณนี้นะครับผมทุกคนไปเดี๋ยวตัดภาพไปตอน พี พี ครับผม let's go และเราก็เจอห้องอย่างไวนะผมโอเคมาขอดูหน่อยได้ว่าเซตมันดีขนาดไหนนะขอรีวิวหน่อยละกัน นี่ไงนี่ไง นี่ไงโอ้ย โอ้ยโอ้ยโอ้ยโดนต่อย โอ้ยโดนยิง นี่ไงนี่ไง พ่นยุงครับพ่นยุงมาดิ ขอพ่นยุงหน่อยได้ไหม ขอพ่นยุงหน่อยได้ไหม
ถูแล้วก็ทาหน้า นั่นน่ะ
แล้วกูพ่นเลยไงปืนฮะ
ตาฝั่งนี้หน่อย
นอนอยู่พ่นไม่ตาย เฮีย โอ้โห
อืม
เขาบอกอยากโดนเผา
นี่ก่อนอู้ดู
อ๋อใกล้เกิน
นี่นี่นี่เอามือมานี่อันนี้นี่นี่เอามือแปะแปะ อืม
เฮ้ยโดนอยู่นะเออเออโดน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 ทุกคนนอนก็โดน สุดยอดอยู่นะถือว่ามันก็โดนนะทุกคนนะ
ยืนก่อนยืนก่อนทาแป้งก่อน
เออ แล้วกูอีไงปาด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 
ได้เร็วๆลูกง่วงแล้ว
ทุกคน ไอ้เหี้ยเสร็จอะไรวะเนี่ยมันช้าเกินน่ะ
มามามา มาแม่เอาจุ๊บให้
คนดูมันช้าเกินว่า โอ้แล้วมนากูหายหมดเลยงี้บึบมนาไม่ตายด้วยเฮ้ย นี่ไงนี่ไงนี่ไงไม่ตายเหรอ หายดิ
ยืนมา
นี่ไงนี่ไง
อืม
ฮ่าฮ่าฮ่า เฮ้ยผมไม่ตาย โอ้โหเมื่อกี้สองรอบเลยมันเกินไปอ่ะ
น่าสุด
เดี๋ยวอีนะ เฮ้ยมันได้อยู่นะทุกคนมันเท่นะเว้ยเท่ความเท่แม่งให้สิบเลยนะแม่งพ่นยุงยืนโคตรเท่เลยอ่ะ ยืนแอคอะยืนแอคอะทุกคน หลบดีรออะไรอ่ะ โอ้โหโยทูบไม่ถึงเว้ย
มามา
โอ้โห โอ้โห เป็นยากเหมือนกันนะทุกคนนะมันก็ถือว่า พ่นพ่นพ่นยุงพ่นยุง <laughs> ไอ้เหี้ยกว่าว่ะ ไอ้เหี้ยเซ็ตอะไรเนี่ย
ยืน ยืนก่อน ยืนก่อนยืนก่อนยืนก่อนแป๊บนึง
โอ้โหไม่น่าจะไปทีเขาเลยโดนเลย
ทางหน้าทางหน้า ถูก่อนถู
อืม
ทางหน้าทางหน้า
โหทุกคนเล่นยากเหมือนกันนะเซตนี้คือถามว่ายากไหมยากแน่ๆครับ มันยากอยู่แล้วครับ มันยากอยู่แล้วครับผมผมบอกตรงครับเซตเซตนี้มันมันยากมากครับ ใครบอกว่าง่ายลองมาเล่นดูละกันละกันถึงจะรู้ โอ้โห กูพ่นเลยไงเนี่ยเนี่ยเนี่ย <laughs> ยี่กว่าว่ะเหี้ย แล้วยิงดิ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  โอ้โหโคตรมันน่ะ
เอามา แบมือ
โหรถอีตายห่าเลย
ถู ถูแล้วก็ทา
โอ้โห โอ้โห
ไหน
สวยเพื่อนโอ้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 มั่วเลยกูโอ้ อะไรวะเนี่ยทุกคน ผมเล่นอะไรวะเนี่ยเซ็ตเขาดีจริงวะเนี่ยทำไมกูตายเยอะจังวะ สวยน้องชาย โอ้โห โอ้โห โอเคนะทุกคนก็ประมาณนี้นะในการรีวิวเซ็ตพ่นยุงนะขอคลิปนี้อาจจะยาวไปหรือช้าไปก็ขอโทษขออภัยนะทุกคนนะโอเค คลิปนี้ก็ประมาณนี้แล้วกันเนาะก็ใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe และกดกระดิ่งให้ช่อง Fanta TH ด้วยครับสำหรับวันนี้ขอตัว ลาไปก่อนครับผมเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ